หลายๆคนสงสัยหลายๆคนถามเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงได้ไปญี่ปุ่นกับน้องสาวหล่าน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบอล่าสุดพี่หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเพียงคำพานแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนวันนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยกับพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
หลายๆคนถามกันเข้ามาพี่หมอนอิงได้ไปกับน้องอุ๋งอิงหรือไม่สำหรับการไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนี้ว่าสั่นเถาะให้คำผาน
ครับ
ล่าสุดพี่หมอนอิงได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้องเหตุผลในวงเล็บส่วนตัวเพิ่นว่าที่บ่ได้ไปกับน้องหนึ่งมั่นกระทันหันมากพี่หมอนอิงบ่ได้วางแผนชีวิตไว้เลยว่าสิไปต่างประเทศก็คือบ่ได้เตรียมงบไว้นั่นล่ะพี่น้องอ่าสองพี่หมอนอิงยังมีภารกิจที่ไทยที่เตรียมการไว้ก่อนแล้ววันที่สิบเอ็ดกันยายนสามสำคัญมากพ่อพี่หมอนอิงไม่ค่อยสบายพี่ยังพร้อมที่สิกลับบ้านเสมอในช่วงนี้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอ่าพี่หมอนอิงขอโทษพ่อพ่อแม่แม่
อืม ครับ อืม
เอฟ ซี ขอโทษน้องอุ๋งอิงขอโทษทุกๆท่านที่บ่ได้ดูแลน้องให้ดีที่สุดอย่างที่เคยเว้าไว้
ครับ
อันนี้คือโพสต์ที่สองแล้วบัดนี้เฮาไปเบิ่งโพสต์แรกในเวลาไล่เลี่ยกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ก่อนหน้านี้พี่หมอนอิงก็ได้ออกมาโพสต์คือกันพยคำผานตื่นบ่ทันน้องจอยเพิ่นว่าเอื้อยก็ได้กำลังใจอีหลาเด้อดีใจน้ำน้องหลายได้โกอินเตอร์ได้ไปเจอโลกโลกกว้าง
ครับ อืม
ได้ไปผจญภัยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเป็นห่วงบ่เป็นห่วงเพิ่นว่าแต่ความจริงคือเฮาต้องยอมให้น้องได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยตัวเองบ่แม่นจากคำสอนของเฮาอย่างเดียวการได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่เป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดทุกคนเป็นห่วงน้องได้แต่เฮาสิห้ามบ่ให้น้องเรียนรู้เลยบ่ได้ทุกคนต้องได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเป็นกำลังใจให้ลูกสาวกันนะคะรักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รักอุ๋งอิงรักครอบครัวอุ๋งอิงด้วยนะคะ
ครับ
อ้าวเป็นจังใดเรียกว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับกับเขามาส่งกำลังใจพี่หมอนอิงหลายคือกันเพื่อให้คำผาน
แม่น อ่า
อ่า
อ่า เป็นที่แน่ชัดเนาะพี่น้องเนาะชัดเจนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ก็คือสำหรับการไป อ่า ทัวร์ทางญี่ปุ่นครั้งนี้
ค่ะ
อ่า ครูหมอนอิงไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับน้องอุ๋งอิงแล้วพี่น้อง
อืม
อ่า นั่นล่ะแล้วก็ถือว่า อ่า ครูหมอนได้ออกมาโพสต์ที่เฮาอ่านเบิ่งก็คือชัดเจนพี่น้องหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เหตุผลเนาะ ซึ่งแต่ละเหตุผลก็ ก็เข้าใจครูหมอน
ค่ะ
เอ่อ บ่ว่าสิเป็นหนึ่งละ อ่า เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิได้เดินทางไปญี่ปุ่น
อืม
เลยบ่ได้เตรียมงบไว้ ซึ่งงบในที่นี้ก็คือการที่สิว่าจั่งใดค่าใช้จ่ายนั่นล่ะไปพี่น้องซึ่งไปญี่ปุ่นก็บ่น้อยเด้
ค่ะ บ่น้อย
อืม
อ่า
แล้วสอง
ค่ะ
วันที่สิบเอ็ด อ่า ครูหมอนเพิ่นมีธุระ
ค่ะ
สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คือก็เลยบ่ได้ อ่า เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่บ่ได้ไป
อืม
เออ นี่ล่ะ เพราะว่าทางบอสโจกะกะเว้าไว้ว่าประมาณวันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองจังสิเดินทางกลับ
อืม
อ่า นี่ล่ะก็คือ ก็คือบ่ทันแล้วเหตุผลที่สามนี่ล่ะพี่น้องถือว่าเป็นเหตุผลหลักเลยคือตอนนี้พ่อของครูหมอนอิงไม่สบายมากซะไปเออตามที่เพิ่นเอ่อโพสต์ไว้เลยก็คือบ่ฮู้ว่าสิได้อ่าสิว่าจังไดล่ะกลับตอนใด
ค่ะ สิมีเหตุฉุกเฉินอิหยังบ่
อ่าฉุกเฉินตอนใดก็คือ
ค่ะ
คุณพ่อน่าสิป่วยแห้งเอ้าเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
สำหรับครูหมอนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แล้วมื้อเช้านี้ตามอ่าตามที่ครูหมอนคิดไว้ก็คือ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าสิบ่ได้ไปแต่ว่าก็สิมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงขึ้นรถอยู่ก็สิมาล่ำลาอ่าหมายถึงว่ามาให้กำลังใจนั่นล่ะ
อืม ค่ะ อืม มาส่งน้องขึ้นรถนั่นล่ะ
อืมแต่ว่าเอ่อเพิ่นอาจสิออกแต่เช้าจักหน่อยอ่าทางพ่อเอกก็ได้อ่าครูหมอนอิงก็คิดว่าบ่น่าสิไปเช้าปานนี้จังซี่นะก็เลยตื่นบ่ทัน
อืม อ่ะ
เอ้านี่ล่ะพี่น้องอืมอืมอืม
ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับก็เข้าใจนั่นล่ะสำหรับพี่หมอนอิงผู้ติดตามน้องอุ๋งอิง
อืม
แต่ว่าถือว่าอ่าโพสต์นี้ของพี่หมอนอิงเนาะพญาคำผานเนาะ
ครับ
น่าสนใจเด้น่าสนใจอีหยังคือจังว่าประสบการณ์ใหม่เปิดโลกกว้างจังสิแหมสำหรับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงบัดนี้น้องก็สิได้เรียนรู้ด้วยตัวเองแม่นบ่การที่ว่ามีผู้ติดตามมันก็ดีอยู่พี่น้องแต่ว่าบางครั้งการที่ว่าเฮาเผชิญกับอ่าเรื่องราวต่างๆเองจังซี่มันก็สิเป็นอีหยังที่ว่าเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเฮาเด้พญาคำผานแม่นบ่ล่ะ
อืม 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 แม่น เออแล้วลูกสาวพี่น้องก็คือนางก็ใหญ่แล้วเป็นสาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ พ่อเอกก็ไปนำที่สำคัญ
แล้ว แม่นเอ่อแล้วก็ที่ว่ากันไปหลายๆคนก็
ค่ะ
อ่ามีนางเอกออมแอมพร้อมจังซี่แหมซึ่งก็คาดว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งน่าสิพักกับพี่ออมแอมบ่จังซี่เนาะเออห้องเดียวกัน
อืม อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะพี่หมอนอิงไม่ไม่ได้ไปก็บ่เป็นหยังเพราะว่าทุกคนที่อ่าร่วมเดินทางไปด้วยกันก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วบ่ว่าสิเป็นนางเอกออมแอมบอสโจซ้อนุชก็คือจังสิไปอยู่เด้
อืมๆ อืม อ่าไปไปซอนนุชก็ไปใช่ๆอืม
ซ้อนุชอ่าซ้อนุชพระเอกเข็มกมลชัยพ่อแหลมจังซี่เนาะหรือว่าปู่แหลมจังซี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันดูแลซึ่งกันและกันอยู่แล้วพ่อเอกอีกจังซี่ล่ะ
อืม อืมอืม แม่น อืม อืม
อ้าวก็ถือว่าการเดินทางครั้งนี้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม แต่ว่าเข้าใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่เด้
ค่ะ
ก็คือคือจังอ่าลูกจังเต้าเฮาจังซี่ล่ะอ่าสำหรับน้องหญิงหลายๆคนหรือว่าส่วนใหญ่เลยพี่น้องของพ่อๆแม่ๆนี่ก็มองว่าเป็นลูกนั่นล่ะก็ด้วยความห่วงเป็นธรรมดาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือยังลูกไปเข้าค่ายลูกเสือนี่แหม
อืม
ขนาดว่าเขาอยู่โรงเรียนหมู่พวกก็หลายเด้เฮายังเป็นห่วงเข้าค่ายลูกเสือครั้งแรกจังซี่แหม
ค่ะ
โอ้ยหรือว่าลูกไปโรงเรียนเทื่อแรกสิอยู่จังใดสิเป็นจังใด
อืม
พ่อแม่บางคนได้ไปจอบ
ค่ะ
เออไปจอบไปซองเบิ่งเออมีการสิว่าจังไดล่ะอ่าขอขออันไล่คุณครู
ค่ะ
พ่อได้ไล่ไปว่าลูกอยู่จังใดจังสี่พี่น้องขนาดว่าลูกบ่ได้ไปกวงไปไกลเด้แม่นบ่
ความเป็นห่วงความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะอ่านั่นล่ะก็ส่งกำลังใจให้สำหรับการเดินทางของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็น่าสิไปสองคนพ่อกับลูกแม่นบ่พ่อเอกกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเดินทางเข้ากรุงเทพ
แม่น อืม อืม แม่น แล้วบัดทีนี้
จังใด
อันทางพุ่นเนาะทางญี่ปุ่นจังซี่แหม
ค่ะ
พ่อเอกเพิ่นสิได้ลงคลิปให้เฮาเบิ่งบ่
เอาสิได้ลงให้เบิ่งตัวเนาะสิพลาดได้จั่งใด
มันมัน มันมันหมายถึงว่าเฮาเฮาสิไปใช้สัญญาณจั่งใดจั่งซี้แหม
โอ้เพิ่นก็ต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ซิมใหม่จั่งซี้บ่
ก็น่าสิเป็นซิมใหม่บ่หรือว่าอ่าคือจั่งอิหยังเพิ่นว่าอะแดปเตอร์มันใช้คนละแบบกันบ่ถ้าเป็นในไทยหรือว่าในต่างประเทศอันนี้แอดมินน้อยก็บ่เคยไปพี่น้องอ่าบ่เคยไปก็เลยบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม ติ เออบ่เคยไปก็เลยบ่รู้เนาะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ถ้าเบิ่งอ่าผมเชื่อว่าต้องมีการอ่าลงคลิปลงหยังอยู่แล้วอย่างขี้ร้ายก็ต้องบอสโจล่ะเพิ่นไปอ่างวดก่อนเพิ่นไปไสก่อนอ่าฮ่องกง
ค่ะ อืม ค่ะ
เออเพิ่นก็ยังได้ลงคลิปโพสต์รูปโพสต์หยังอืม
บ่แม่นแต่ลงคลิปฮอดไลฟ์สด ขนาดไลฟ์สดอ่า
ฮอดไลฟ์สด เออ
บรรดาศิลปินหลายๆวงเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นไปต่างประเทศคือจั่งก่อนหน้านี้ทางหมอลำเสียงวิหกบอสนกบอสนุแม้เพิ่นไปเกาหลีก็เห็นเพิ่นมีการไลฟ์สดอยู่
<coughs> อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็สิมีผู้ให้คำแนะนำอยู่เกี่ยวกับการเปลี่ยนสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะอ่าในไทยกับต่างประเทศก็สิเป็นคนละสัญญาณกันว่าซั่นเถาะ
แม่นๆ แม่นๆ <coughs> อืมป๊าดโธ่แม่นหยังน่ะแม่นหยังน่ะ
อ้าว หือ
อื
ซ้อมก่อนไปญี่ปุ่นว่าซั่น
ม เออๆ
อ่าอิหยังข่อยเพิ่นว่าอิหยังก่อ
เอ้ยคุมื้อนี้บ่เอิ้นแม่หน่อยบ่ได้เดะ
ต้องเอิ้นว่า
เจ้เจ้
<laughs> เศรษฐีนีบ่
<laughs> เออ เออเศรษฐีนีเมืองศรีสะเกษเด้นี่
เศรษฐีนีเมืองศรีสะเกษอ้าวก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะเห็นชีวิตเพิ่นชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นว่าซั่นเถาะนี่ล่ะก็สมกับว่าเพิ่นสู้เพิ่นซนมาอยู่พญาคำผาน
อืมแม่นอะ อืม อืม <coughs> แม่น
ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะบางคนดิ้นรนโอ้ยพญาคำผาน
อืม อืม
อาบเหงื่อต่างน้ำจังซี่แม้แต่ว่าก็บ่ประสบความสำเร็จก็มีแม่นบ่ล่ะขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับวาสนาของไผของพันของมันว่าซั่นเถาะ
แม่น อืม อืม นั่นล่ะเอ้ามีตั้งแต่ดีใจนำเท่านั้นล่ะแม่น้อยก็ได้เออเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีคือเพิ่น
ค่ะ อืม
เงินแสนเงินหมื่นบ่ทอเงินบาทโตดอกฟ้าวหาซั่นตัวอยากมีคือเพิ่นฟ้าวหาฟ้าวเก็บเออแม่นบ่ล่ะเอ้าจั่งซั้นล่ะพี่น้องก็ถือว่าอ่านำเรื่องราว
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ เอฟ ซี แฟนคลับให้ความสนใจมาบอกกับพี่กับน้องถึงเหตุผลนี่ล่ะว่าเป็นหยังครูหมอนจั่งบ่ได้ร่วมเดินทางไปกับอ่าน้องอุ๋งอิ๋งข้อยก็อยากรู้คือกันเด้
ค่ะ ค่ะ
ข้อยยังอดหน้าอดหลังอยู่สิทักไปถามครูหมอนบ่ว่าเพราะว่าในรายชื่อบ่เห็นครูหมอน
อืม
เออนั่นล่ะแต่ว่าทักไปก็สิเป็นการรบกวนเลานะข้อยก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็สิออกมาโพสต์อยู่ดอกอืมอ่ะบ่เป็นหยัง
อืม อืม อ่ะเป็นที่แน่ชัดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการเดินทางครั้งนี้ก็คือพี่หมอนอิงไม่ได้ไปด้วยนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่หมอนอิงรวมถึงคุณพ่อของพี่หมอนอิงนำ
อืม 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 แม่น
ว่าสั่นเถาะพญาคำผานเอา
อ่ะ คุณพระคุ้มครอง
ค่ะ
อ่าคุณพระรักษาให้ลูกสาวเดินทางโดยสวัสดิภาพกลับมาอย่างปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
มีแต่มวลกับมวลหอบเงินมาหลายๆเงินเยนเงินเยนแม่นบ่
เงินเยนเงินเยน
อ่ะจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ